สวัสดีครับผม Sutja ชัยภิบาลนะครับประธานชมรมครูหมากล้อมแห่งประเทศไทยนะครับก็เป็นหน่วยงานภายใต้สมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทยนะครับก็มีหน้าที่จัดการดูแลเกี่ยวกับ ครูหมากล้อมโดยตรงนะครับแล้วก็มีหน้าที่ในการจัดสอบระดับฝีมือหมากล้อมให้กับน้องๆและเยาวชนทุกคนบุคคลทั่วไปนะครับ
ครับทิศทางของท่านประธานชมรมในปีนี้ครับมีโมเดลยังไงบ้างครับกับในการขับเคลื่อนของชมรมครูหมากล้อม เชิญครับ
สำหรับชมรมครูหมากล้อมในทุกๆปีนะครับก็จะมีการสอบวัดระดับปีหนึ่งก็จะมีประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ บางครั้งก็จะมีการสอบวัดระดับออนไลน์ด้วยอันนี้เป็นกิจกรรมที่เราทำ ต่อเนื่องทุกๆปีเป็นประจำนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายในปีนี้ก็จะมีการ สอบเข้าอบรมนะครับต้องเรียกว่าเข้าอบรมนะครับเพื่อรับบัตรประจำตัวครูแล้วเราก็จะมีการแยกประเภทของครูแต่ละ ประเภทด้วยเพื่อให้สอดคล้องกับ ครูแต่ละกลุ่มให้มากที่สุดนะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าครูได้ผ่านการอบรมมาอย่างถูกต้องแล้วก็ มีความน่าเชื่อถือในภาพวงกว้างมากขึ้นนะครับ
ปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมา จากรุ่นที่แล้วมาถึงรุ่นเนี้ย มีรถแมพ แนวทางยังไงบ้างไหมครับสำหรับการสอนครู
ความจริงแล้ว ก็มีความเชื่อมาก่อนครับสำหรับการเป็นครูหมากล้อม ทางสมาคมเราก็ สมาคมกีฬาหมากล้อมประเทศไทยหรือว่าบุคคลทั่วไปก็จะมองภาพว่าใครก็ตามที่เล่นหมากล้อมถึงระดับฝีมือหนึ่งดั้งนะครับก็ถือว่า มีความเทียบเท่า สำหรับเป็นอาจารย์หมากล้อมได้แล้วนะครับแต่ก็อาจจะไม่เพียงพอนะครับดังนั้นก็จะมีการ ชัดเจนมากขึ้นว่า เป็นหนึ่งดั้งแล้ว หรือว่าบางทีไม่ได้เป็นฝีมือหนึ่งดั้งอะครับเป็นระดับไฮคิวเนี่ยบางครั้งเราก็มีความสามารถในการสอนได้อย่างเช่นครูประจำโรงเรียนต่างๆเช่น ชมรมครูหมากล้อมกทมไงครับที่มี อาจารย์ภายในที่สามารถเล่นหมากล้อมได้และสอนหมากล้อมได้ประมาณ300คน แต่ก็ ไม่ได้มีฝีมือถึงขั้นระดับฝีมือหนึ่งดั้งไงครับอันนี้ก็เราก็จะมีการอาจจะ มีประสบการณ์และเข้าเงื่อนไขก็อาจจะให้บัตรเป็นบัตรพิเศษไปสำหรับครูหมากล้อม ในโรงเรียนครับ
ครับแล้วถ้าเกิด ท่านตามโรงเรียนที่ดูคลิปนี้อยู่ครับมีความสนใจอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้จะต้องติดต่อทางช่องทางไหนได้บ้างครับ
สำหรับช่องทางของชมรมครูหมากล้อมแห่งประเทศไทยนะครับก็สามารถติดต่อแล้วก็ เข้ามาดูได้ทางเพจของชมรมนะครับ เพจชื่อเพจว่าชมรมครูหมากล้อมแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่าจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้นะครับในเว็บไซต์ก็จะมีลิงก์ไปที่ YouTube แล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับ เข้าไปได้ที่หมากล้อม .com นะครับ ไม่ว่าจะพิมพ์หมากล้อมภาษาไทยหรือว่าหมากล้อมภาษาอังกฤษก็จะเข้าไปที่เพจเว็บไซต์ของทางชมรมครูครับ
ในฐานะเป็นนักกีฬาหมากล้อมครับ ความเห็นส่วนตัว ท่านประธานได้อะไรจากกีฬาหมากล้อมเชิญครับ
สำหรับหมากล้อมนะครับก็ มีประสบการณ์เล่นมาประมาณ 20 ปีนะครับ ช่วงแรกนะครับต้องบอกว่า เราไม่ได้มีครูสอน นักหมากล้อมในยุคแรกๆครับก็จะเล่นมาด้วย ประสบการณ์ของตัวเอง ดังนั้นในช่วงเวลา 6 ปีครับกว่าจะขึ้นมาถึงฝีมือหนึ่งดั้งครับก็เป็นอะไรที่ลองผิดลองถูก ตอนนั้นไม่ทราบหรอกครับว่าจะได้ประโยชน์อะไรจากหมากล้อมเพียงแค่ว่าเล่นแล้วก็พัฒนาฝีมือตัวเองแค่นั้นเอง แต่ว่าพอผ่านไป 6 ปีนะครับ โดยที่ไม่ได้มีใครมาบอกว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากหมากล้อมเนี่ย ผมก็ได้มาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมอารมณ์ การมองเห็นข้อดีต่างๆที่ บางครั้งเราเจอปัญหาเข้ามาในชีวิตเนี่ย บางครั้งเรา อาจจะรู้สึกว่าแย่จังเลย แต่บางครั้งสำหรับหมากล้อมครับจะสอนให้เรามองหาว่าแล้วข้อดีในสิ่งที่มัน อย่างอื่นเนี่ยยังมีอะไรอีก ซึ่งมันทำให้เรามีความเชื่อมั่น แล้วก็ ลุกขึ้นมาได้เพื่อที่จะ ก้าวข้ามแล้วก็แก้ไขกับปัญหาต่อไป อันนี้คือเป็นเรื่องที่ดีมากครับ เราก็จะไม่จมกับความรู้สึกแย่ๆครับ
ในฐานะที่เป็นหมากล้อมกว่า 20 ปีฝากเชิญชวนคนที่ ดูคลิปนี้หน่อยสิครับ
ครับก็ ต้องบอกว่าหมากล้อมเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็มีเสน่ห์เยอะมากนะครับ ในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็น ใครก็ตามนะครับ ผมเชื่อว่าสามารถเล่นหมากล้อมได้ หมากล้อมสามารถเล่นเพื่อ อะไรก็ได้ เล่นเพื่อชัยชนะ เล่นเพื่อพัฒนาตัวเอง เล่นเพื่อเรียนรู้ตัวเอง เล่นเพื่อ ดูจิตใจตัวเอง ดังนั้น หมากล้อมมีเสน่ห์เยอะมากครับที่เราสามารถเอามาใช้เพื่อให้เหมาะกับสิ่งที่เราเป็น ซึ่งผมก็มีบริษัททำบริษัทก็มีพนักงาน ผมก็แนะนำให้พนักงานทุกคนเล่น ซึ่ง ผมก็เห็นการเปลี่ยนแปลงหลายคนมาก เห็นจากสิ่งที่ตัวเองทำมา 2-3 ปี ทุกคนก็ ทำอะไรก็คิดมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น แล้วก็เข้าใจกันและกันมากขึ้น เพราะเราใช้หมากล้อมในการสื่อและพูดคุยกันได้ด้วย ไม่ใช่เพียงแค่การทำงานอย่างเดียวครับ